สร้างงานสร้างเงินได้ แต่คุณจะต้องรู้ลึกรู้จริงให้มากขึ้น สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภพบกันในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นการทำนายดวงชะตาแล้วเรายังมีการแนะนำการทำฮวงจุ้ย การจัดห้อง การจัดสถานที่ที่จะสร้างเสน่ห์สร้างโชคลาภและทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตด้วยนะครับ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ บอกว่าก่อนหน้านี้นั้นชาวราศีพฤษภอาจจะเจอเรื่องหลายๆอย่างที่เป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกลำบากใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายอย่างที่มันคำพูดของคน บางคนอาจจะเกิดการทรัพย์สินที่มีความสูญหายนะครับ ก็จะต้องบอกว่าช่วงหน้าก่อนหน้านี้นั้นจะเป็นช่วงที่แย่ๆพอสมควร แต่ว่าในเดือนนี้นั้นนะครับก็คือเหตุการณ์มันมีทางออกมากขึ้นนะครับ มีเหตุที่จะทำให้เรานั้นสามารถเลือกวิถีชีวิตของตัวเราเองได้ แม้ว่าความบาดใจหรือว่าสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจนั้นเราอาจจะมีบางส่วนที่มันยังคงอยู่ แต่เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิถีทางของตัวเองนะครับ ไปในทางที่สบายใจมากขึ้น มีหนทางทางออกกับตัวเองมากขึ้นนะครับ โดยตัวของชาวพฤษภเองนั้นก็จะบอกว่าช่วงนี้พยายามทำใจดีสู้เสือนะครับ แม้ว่าจะเจอสถานการณ์แต่คุณก็ให้กำลังใจตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวของคุณเองนั้นจะทำให้การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้บ้างนะครับ แต่ว่าคือมันจะมีหนทางทางเลือกให้กับตัวคุณเองนะครับ คุณจะยังสามารถสร้างงานสร้างเงินได้ แต่คุณจะต้องรู้ลึกรู้จริงให้มากขึ้น และสถานการณ์ของตัวเองนะครับ ก็คือจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีความวุ่นวาย รู้สึกอึดอัดใจลำบากใจครับ ในเรื่องการเงินก็จะบอกว่าตัวของคุณนั้นอาจจะมีรายจ่ายที่มากพอสมควร แต่ก็จะทำให้มีคนอื่นมาสนับสนุนช่วยเหลือ ให้รายจ่ายของคุณนั้นมีความคล่องตัวได้มากขึ้น และการเงินมีความสะดวกมากขึ้นนะครับสำหรับเรื่องความรักนั้นอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับชาวราศีพฤษภอาจจะมีเหตุของการที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าจะต้องมีการคิดมาก หรือทำให้เรานั้นรู้สึกลำบากใจอึดอัดใจ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของสุขภาพก็จะบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะอยู่ในภาวะของการที่อาจมีเรื่องราวให้เจ็บหน้าอกนะครับ เจ็บในส่วนท้องลำไส้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหากับสุขภาพได้ นอกจากนี้นะครับก็จะบอกว่าชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้นั้นนะครับก็ ควรที่จะมีการปรับปรุงในเรื่องของสถานที่หรือห้องที่อยู่อาศัยให้มีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินและการงานมากขึ้น ซึ่งแนะนำว่าในทิศใต้ของห้องนะครับ ลองทำการเช็คดูด้วยแผนที่หรือว่าด้วย เข็มทิศดูนะครับ ก็จะพบว่า เดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่ดาวโชคลาภจะส่งกำลังมาจากทางทิศใต้ เพราะฉะนั้นตัวของคุณเองควรจะปรับห้องหรือว่าจัดพื้นที่ของห้องนะครับให้สะอาดสว่างและการไหลเวียนของอากาศนั้นสามารถไหลโฟลว์มาจากทางทิศใต้ได้สะดวกนะครับ แล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิดมันเป็นผนังเป็นกำแพงนะครับ ไม่ยากเลยก็ใช้พัดลมนะครับจากทิศใต้แล้วส่องให้มันมีการไหลเวียนอากาศเข้าสู่กลางห้อง นอกจากนี้นะครับถ้าต้องการให้ทาง เรื่องของการงานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ดาวยศศักดิ์ครับ ส่งกำลังมาจากทางทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะปรับทิศตะวันตกให้มีความสว่างและก็ สะอาดแล้วก็การไหลเวียนของอากาศเกิดขึ้นได้ดีด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถที่จะใช้พัดลมจากทั้งทางทิศใต้และทางทิศตะวันตกได้นะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะแนะนำว่ากลางของห้องเนี่ยจะมีดาวเสน่ห์ผุดขึ้น เพราะฉะนั้นกลางห้องก็จะแนะนำว่าให้มีการวางแจกันโดยเป็นการวางดอกไม้สดนะครับจำนวน 4 ดอกตรงกลางห้อง ก็จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ผู้ที่อยู่ในห้องนั้นได้รับความชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางหนุ่มสาวนะครับทำให้คนมารักมาหลง หรือว่าการเข้าหาผู้ใหญ่การพบปะลูกค้าก็จะทำให้เรามีเสน่ห์และน่าคุยน่าชื่นชมมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำแนะนำในเรื่องของดวงชะตาและการจัดห้องจัดฮวงจุ้ยให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าสนใจในเรื่องของดวงชะตาและการจัดห้องจัดฮวงจุ้ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้กดไลค์กด follow เพจเอาไว้นะครับ รวมทั้ง YouTube ด้วยนะครับ คุณก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการจัดห้องและจัดพื้นที่อยู่เรื่อยๆครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ